สวัสดีท่านผู้ฟังครับ เตรียมจับตาดูราคาน้ำมันโลกและพอร์ตการลงทุนของคุณให้ดี เพราะสัญญาณอันตรายระดับสีแดงเข้มได้ปรากฏขึ้นแล้ว ล่าสุด ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ประกาศกร้าวกลางโซเชียลมีเดียด้วยคำว่า lock and load หรือขึ้นลำกล้องพร้อมยิงแล้ว หากอิหร่านยังเดินหน้าสังหารผู้ประท้วงต่อ งานนี้ไม่ใช่แค่คำขู่ลอยๆ นะครับ แต่เป็นการเดิมพันด้วยชะตาของตะวันออกกลาง และเศรษฐกิจโลกที่อาจพังครืนได้ในพริบตา สถานการณ์ตอนนี้หมิ่นเหม่ระดับสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ และทำไมการเผารูปปั้นผู้นำและการฉีกตำราทางศาสนาในอิหร่าน ถึงเป็นจุดเปลี่ยนที่น่ากลัวที่สุดในรอบ 50 ปี เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลก เพื่อให้คุณเข้าใจว่าโลกนี้จะไปทางไหน อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงรับต้นปี 2026 ที่กำลังเดือดระอุอยู่หน้าฟีดข่าวทั่วโลก และผมกล้าพูดเลยว่า นี่คือเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดครับ คุณผู้ฟังครับ ถ้าใครติดตามข่าวต่างประเทศช่วง 2-3 วันนี้ น่าจะเห็นภาพความวุ่นวายในอิหร่านที่มันไม่ได้หยุดแค่การประท้วงเรื่องปากท้องธรรมดาแล้วนะครับ ตอนนี้มันยกระดับกลายเป็นจลาจลเลือดไปเรียบร้อยแล้ว สถานการณ์ในกรุงเตหะราน และเมืองใหญ่ ๆ ทั่วอิหร่านตอนนี้ เปรียบเสมือนไฟลามทุ่งที่ไม่มีใครหยุดอยู่ ภาพที่เราเห็นกันจนชินตาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา คือประชาชนชาวอิหร่านออกมาเดินขบวนเรียกร้องเรื่องค่าครองชีพ ที่พุ่งสูงจนคนอยู่ไม่ได้ เงินเฟ้อกินกระเป๋าจนแทบไม่เหลือค่าข้าว แต่ไปไปมาๆครับ จากเรื่องปากท้องมันกลายเป็นการเผชิญหน้ากับอำนาจรัฐแบบแตกหัก มีการเผาสถานที่ราชการ และล่าสุดฟางเส้นสุดท้ายได้ขาดลงแล้ว เมื่อเลือดหยดแรกของประชาชนได้หลั่งรินลงสู่พื้นดิน ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้มหาอำนาจโลกอย่างสหรัฐ นั่งไม่ติดเก้าอี้ จนต้องออกมาเคลื่อนไหวแบบจัดหนักในวันนี้ครับ เรามาเจาะลึกรายละเอียดกันเลยครับ ข้อมูลล่าสุดอัปเดตเช้าวันที่ 2 มกราคม 2026 นี้ ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ของสหรัฐ ได้โพสต์ข้อความผ่าน Truth Social แพลตฟอร์มของเขาเอง ด้วยถ้อยคำที่ดุดันครั้งหนึ่งเลยครับ ทรัมป์ระบุชัดเจนว่าสหรัฐอเมริกาตอนนี้อยู่ในสถานะ lock and load คำนี้ในทางทหารมันน่ากลัวมากนะครับ มันแปลว่ากระสุนเข้ารังเพลิงแล้ว ปลด safety แล้ว นิ้วอยู่ที่ไกปืนพร้อมยิงทันที ทรัมป์เตือนตรงๆ ไปยังรัฐบาลกรุงเตหะรานเลยว่า หากทางการอิหร่านยังคงใช้ความรุนแรงและสังหารผู้ประท้วงที่ชุมนุมโดยสงบ สหรัฐจะไม่ลังเลที่จะเข้าแทรกแซงทันที ทรัมป์ย้ำข้อความสำคัญที่ทำให้ทั่วโลกต้องหันมามองคือ ถ้าอิหร่านยิงและฆ่าผู้ประท้วง สหรัฐอเมริกาจะเข้าไปช่วยพวกเขา โอ้โห นี่คือการประกาศที่แทบจะเรียกว่าขีดเส้นตาย หรือ red line กันเลยทีเดียวครับ มันไม่ใช่แค่การประณาม แต่มันคือการบอกว่า ฉันพร้อมจะส่งกองทัพเข้าไป คำเตือนระดับสูงสุดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะครับ แต่มันเกิดขึ้นหลังจากมีรายงานยืนยันความสูญเสียที่เมืองมาฟดัชครับ ข้อมูลนี้ทางสำนักข่าว Times of India ได้อ้างอิงรายงานจาก Iran International ที่ระบุตัวตนผู้เสียชีวิตได้ชัดเจน เขาชื่อว่าคุณโฮดัดชาริฟีมันเฟรด เขาเป็นเพียงประชาชนคนธรรมดา เป็นสามีและเป็นคุณพ่อลูกสองครับ เขาถูกยิงเสียชีวิตโดยกระสุนจริงจากกองกำลังความมั่นคงของอิหร่าน ระหว่างการประท้วงที่ถนนเตลกานี ภาพวิดีโอจากที่เกิดเหตุที่ถูกเผยแพร่ออกมา มันสะเทือนใจคนทั้งโลกมากครับ เพราะในขณะที่ร่างของเขาถูกหามออกไป เสียงตะโกนสาปแช่งรัฐบาลอิหร่านก็ดังกระหึ่มไปทั่วเมือง และสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ ปฏิกิริยาของฝูงชนครับ ตามรายงานระบุว่า ในขณะที่งานศพกำลังจะจัดขึ้น และการประท้วงกำลังลุกลามไปยังเมืองอื่นๆ ทั่วประเทศ ตั้งแต่เมืองคาสวิน โคม บาโอ ไปจนถึงคุสถานทางตอนใต้ สิ่งที่ผู้ประท้วงทำมันไม่ใช่แค่การชูป้ายประท้วงแล้วครับ แต่มันคือการท้าทายสัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุด มีรายงานและคลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นผู้ประท้วง จุดไฟเผารูปปั้นของนายพลกาเซมโซไลมานี อดีตผู้บัญชาการหน่วยรบพิเศษคุดส์ที่เคยทรงอิทธิพลที่สุด ซึ่งถูกสหรัฐสังหารไปเมื่อหลายปีก่อน การเผารูปปั้นคนระดับนี้ในอิหร่าน มันคือการตบหน้าผู้นำสูงสุดฉาดใหญ่เลยครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับ ข้อมูลจากรายงานข่าวยังระบุถึงเหตุการณ์ที่แทบไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นในสาธารณรัฐอิสลาม นั่นคือมีผู้ประท้วงบางกลุ่มทำการเผาสำเนาคัมภีร์อัลกุรอาน และหนังสือสวดมนต์ในช่วงกลางดึก เรื่องนี้ต้องวิเคราะห์ให้ลึกนะครับ การกระทำแบบนี้สะท้อนว่าความโกรธแค้นของประชาชนมันทะลุขีดจำกัดไปแล้ว พวกเขาไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่เรื่องการเมือง แต่เขากำลังท้าทายไปถึงแกนหลักทางอุดมการณ์ของระบอบการปกครอง ที่ใช้อ้างความชอบธรรมในการปกครองมาตลอดหลายสิบปี นี่คือสัญญาณว่ารากฐานของระบอบปัจจุบันกำลังสั่นคลอนอย่างรุนแรงที่สุดครับ ในขณะที่ภายในอิหร่านกำลังลุกเป็นไฟ ทางด้านเวทีโลกก็ตอบรับเรื่องนี้ทันทีครับ ไม่ใช่แค่สหรัฐที่เดือด ทางฝั่งออสเตรเลียเองก็ไม่อยู่เฉย รัฐบาลออสเตรเลียออกมาประณามการปราบปรามที่รุนแรงนี้อย่างเป็นทางการ และประกาศชัดเจนว่าอิหร่านคือพื้นที่ห้ามเดินทาง หรือ do not travel เด็ดขาด เพราะสถานการณ์มันผันผวนและอันตรายมาก พร้อมทั้งยืนยันมาตรการคว่ำบาตรบุคคลและองค์กรที่เชื่อมโยงกับอิหร่านกว่า 200 รายชื่อ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือพวกกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่าน ที่กำลังไล่ปราบประชาชนอยู่นี่แหละครับ นี่คือการส่งสัญญาณจากโลกตะวันตกว่า พวกเขาจะไม่ยอมให้รัฐบาลอิหร่านปิดประตูตีแมวอีกต่อไป จุดที่น่าสนใจและเป็นไฮไลท์สำคัญของการเคลื่อนไหวครั้งนี้คือ เสียงจากคนคนหนึ่งที่เงียบหายไปนาน แต่กลับมามีบทบาทสูงมากในตอนนี้ นั่นคือเจ้าชายเรซาปาลาวี มกุฎราชกุมารแห่งอิหร่านที่ลี้ภัยอยู่ในต่างแดนครับ ท่านได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งสำคัญ ยกย่องผู้เสียชีวิตจากการประท้วงว่าเป็นวีรบุรุษที่แท้จริงของแผ่นดิน และเรียกร้องให้ชาวอิหร่าน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนรวมพลังกันเป็นหนึ่งเดียว โดยท่านบอกว่านี่คือช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่จะชี้ชะตาอนาคตของชาติ ข้อความของเจ้าชายปาลาวีที่บอกว่าชัยชนะจะเป็นของเรา มันไปปลุกใจคนรุ่นใหม่ในอิหร่านอย่างมหาศาลครับ เพราะตอนนี้ผู้ประท้วงเริ่มตะโกนชื่อราชวงศ์เก่า และตะโกนคำว่า ความตายจงมีแก่เผด็จการกันกระหึ่มเมือง ซึ่งเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ในยุคก่อนหน้านี้ ทีนี้เราลองมาถอยออกมามองภาพใหญ่แล้ววิเคราะห์กันครับว่า เรื่องนี้มันจะไปจบที่ตรงไหน และทำไมเคนถึงบอกว่ามันน่ากลัวสำหรับกระเป๋าตังค์ของพวกเรา ข้อแรก การที่ทรัมป์ใช้คำว่า lock and load นี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ ครับ ย้อนกลับไปในอดีตสมัยที่เขายังดำรงตำแหน่งในวาระแรก ทรัมป์เคยใช้คำนี้ขู่ตอนวิกฤตความขัดแย้ง และผลลัพธ์มักจะตามมาด้วยปฏิบัติการทางทหารจริง ๆ หรืออย่างน้อยที่สุดก็การคว่ำบาตรขั้นสูงสุดที่บีบจนหายใจไม่ออก การที่เขาพูดแบบนี้ในปี 2026 ในฐานะประธานาธิบดีปัจจุบัน แปลว่าแผนการทหารน่าจะถูกกางรอไว้บนโต๊ะทำงานในทำเนียบขาว หรือเพนตากอนเรียบร้อยแล้วครับ ทรัมป์อาจจะกำลังรอจังหวะพลาดอีกแค่ครั้งเดียวของอิหร่าน เพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการเข้าทำลายโครงสร้างทางทหาร หรือโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านก็ได้ ข้อ 2 ในมุมของเศรษฐกิจและพลังงาน คุณผู้ฟังต้องไม่ลืมนะครับว่า อิหร่านคือกุญแจดอกสำคัญของช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ถ้าสหรัฐตัดสินใจโจมตีทางอากาศ เพื่อปกป้องผู้ประท้วงจริง หรือถ้าอิหร่านรู้สึกว่าตัวเองจนตรอก เขาอาจจะตัดสินใจปิดช่องแคบฮอร์มุสเพื่อตอบโต้ ซึ่งนั่นหมายถึงหายนะของราคาน้ำมันโลกครับ น้ำมันดิบอาจจะพุ่งทะลุเพดาน เงินเฟ้อระลอกใหม่จะกลับมาเล่นงานทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยเราด้วย ต้นทุนการผลิตสินค้า ค่าขนส่ง ทุกอย่างจะแพงขึ้นทันตาเห็น หุ้นกลุ่มพลังงานอาจจะดีดตัว แต่ตลาดหุ้นโดยรวมอาจจะพังพินาศเพราะความกลัวสงคราม และข้อสุดท้าย เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า โลกของเราในยุค 2026 นี้ มันเปราะบางกว่าที่คิดครับ การเมืองในตะวันออกกลางตอนนี้ก็เหมือนกับถังน้ำมันใบใหญ่ที่เปิดฝาทิ้งไว้ แล้ววางอยู่ข้างกองไฟที่กำลังโหมกระหน่ำ แค่ประกายไฟนิดเดียวจากกระสุนนัดเดียวที่เมืองมาฟดัช มันอาจจะระเบิดลามกลายเป็นสงครามระดับภูมิภาค หรือดึงเอามหาอำนาจอื่นๆ อย่างรัสเซีย หรือจีนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ ซึ่งถ้าถึงจุดนั้นเราคงเลี่ยงคำว่าสงครามใหญ่ไม่ได้แล้วครับ สรุปสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ให้ฟังอีกครั้งนะครับ อิหร่านกำลังลุกเป็นไฟจากการประท้วงที่ยืดเยื้อและรุนแรงที่สุดในรอบหลายปี โดยมีจุดเริ่มต้นจากปัญหาเศรษฐกิจ แต่ลามไปสู่การขับไล่ระบอบการปกครอง ตอนนี้เริ่มมีผู้เสียชีวิตจากการปราบปรามด้วยกระสุนจริงทำให้ประธานาธิบดีทรัมป์แห่งสหรัฐ ออกโรงเตือนขั้นเด็ดขาดว่า พร้อมโจมตีทางทหารทันที หากมีการฆ่าประชาชนอีก ในขณะที่พันธมิตรตะวันตกอย่างออสเตรเลียก็ร่วมบีบด้วยการคว่ำบาตรและฝ่ายต่อต้านอย่างราชวงศ์เก่า ก็ปลุกระดมความหวังให้ประชาชนสู้ไม่ถอย ทั้งหมดนี้คือสัญญาณอันตรายที่บอกว่า พายุลูกใหญ่ทั้งทางเศรษฐกิจและการเมืองโลกกำลังก่อตัวขึ้นแล้ว และมันอาจจะพัดมาถึงหน้าบ้านเราเร็วกว่าที่คิดครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะช่วยให้ทุกท่านเตรียมตัวรับมือกับความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ถ้าชอบเนื้อหาเจาะลึก ทันสถานการณ์แบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำคมเตือนใจครับ ในสงครามไม่มีใครชนะอย่างแท้จริง มีเพียงผู้ที่สูญเสียน้อยกว่าเท่านั้น สวัสดีครับ